ยิงมัน สาดไปเลยครับ สาดไปโอ้กำแพงแตกกำแพงแตกคุ้มกันเพื่อนคุ้มกันเพื่อนคุ้มกันเพื่อน เรามาด้วยกันเราต้องกลับด้วยกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Starship Trooper Extermination กันครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะ
Brimstone one, this is Pyre. Your mission is to establish a base and power up the Ark.
เกมจาก หนัง เรื่องสงคราม แมงหมื่นขานะ ครับที่เราเนี่ยจะต้องมา
Once it has been fully activated, we'll return to extract you and your team.
ต่อสู้กับพวก แมลงที่น่ารังเกียจนะ ครับพวกแมลงอารักนิดนะ
Good luck, troopers.
โอเคยิงมันกันเลยพวกนี้มันอึดมากๆอารักนิดชนชั้นนักรบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ warrior จิ๋วยิงยิงยิงแป๊บหนึ่งครับ เข้ามาไม่ถึงนาทีเลยครับ บู๊แล้วนะเกมนี้ ไปครับผม เนี่ยเราได้รับบทเป็น Mobile Infantry นะครับ และในรอบนี้เราได้รับภารกิจมาส่งแก๊ส What จาก Mobile Infantry กลายเป็น Grab เฉยเลย เอ้ย เป็นแท็กซี่เฉยเลย โทษทีครับพี่ผมไม่ว่างยิง ผมส่งแก๊สอยู่ครับ โอเคครับ คุ้มกันเพื่อนที่ส่งแก๊สนะเอ้ย เอ้ย จะทำอะไร จะทำอะไรคนส่งแก๊ส ผมไม่ทำอะไรคนส่งแก๊สหรอกนะ ไปเพื่อนไป คุ้มกันอยู่ คุ้มกันอยู่ คุ้มกันคนส่งแก๊สเร็ว
The Ark is under attack.
คุ้มกันคนส่งแก๊ส เอาแก๊สไปเร็ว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 ไปครับไปครับ พวกอารักนิดที่น่ารังเกียจ มันเป็นดาวที่อุบาทมาก พิภพแมลง <laughs> เป็นไงไปไหมครับเพิ่งผมเพิ่งย้อนกลับไปดูหนังแบบไตรภาคมาไม่นานนี่เอง เอาจริงๆนะ อย่าเรียกว่าหนังไตรภาคเลย ดีสุดคือภาคหนึ่งครับ
Gas deposited.
ภาคสองภาคสามนี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้นะ ภาคสองนี่คือ Among Us อ่ะ <laughs> ผมงงเหมือนกันว่าเขาสร้างมาทำไมนะ ส่วนภาคสามนี่คือเหมือนดูคนออกเดินทางแล้วก็ทะเลาะกันอ่ะ งงมาก พี่ไม่น่าทำอะไรอย่างนี้ออกมาเลย <laughs> เห็นแล้วเศร้าครับผม โอ เค
Resources ready.
แก๊สอีกกี่นาที เพื่อนไม่มา activate แก๊สมันจะทำงานไหมเนี่ย
Refinery activated.
เมื่อแต่เจ้ามันไม่ทำงานหรอก โอเค จุดนี้ สามสิบ วินะครับ แต่จุดนี้ป้องกันหนาแล้วนะ เราไปจุดอื่นแล้วกัน support เอ้ยเฮ้ยเพื่อนส่งแก๊ส เพื่อนส่งแก๊ส ไปโอ้มาพวกอารักนิดที่น่ารังเกียจ แมลงที่ดีคือแมลงที่ตายแล้วเท่านั้นครับ โอเค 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 คุ้มกันเพื่อนไว้ คุ้มกันเพื่อนไว้ เพื่อนจะได้วิ่งไปส่งแบบสบายใจ โอเค โอเค โอเคครับ ปลอดภัย กลับไปที่เครื่องผลิตแก๊สใหม่
Gas deposited.
ปุ๊บ อันที่จริงผมว่าหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้ไปแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวเกมครับ มันมีกลิ่นอายของเกมที่ผมชอบมากๆ อย่างเกม pvp นะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทันเล่นหรือเปล่านะครับ ที่มันจะเป็น เกมแบบแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะ ฝ่ายคนกับว่าเป็นฝ่ายเอเลี่ยนนะครับโดยที่ฝ่ายคนเนี่ยก็จะเล่นเหมือนที่เรากำลังเล่นนี่เลย ส่วนฝ่ายเอเลี่ยนครับจะมีรูปแบบการเล่นเป็นแบบ RTS นะ คือต้องคอยสร้างแมลงมาแหย่คนครับ เนี่ยเหมือนกับไอ้พวกที่ spawn ออกมาตะกี้ครับ แต่ว่าฝ่ายเอเลี่ยนเนี่ยมันจะสร้างเองได้เลยนะ รวมไปถึงการแบบสั่งดาวตกยิงลงมาด้วยครับที่ว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกมากเลยนะเกม PVP อ่ะ แต่ก็น่าเสียดายครับเกมมันมีอายุสั้นมากเลย
Warning.
นะ
The base is under attack.
ผมแบบทันเล่นแค่ไม่กี่เดือนเองนะ เกมปิดละหรือว่าผมเป็นตัวกาลกินีกันแน่ก็ไม่รู้นะครับ เกมนี้มันจะมีการสร้าง base defense ด้วยนะครับ เนี่ยเราต้องคอยแบบสร้างฐานป้องกันไว้ด้วย เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกไง มันจะมีช่วงที่เราต้องกันฐานนะครับ จากการโจมตีของพวกแมลงนะดังนั้นเราต้องแบบเตรียมสร้างฐานไว้ป้องกันด้วยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นภารกิจแบบคุ้มกันเลย โอเค ตรงนี้เพื่อนสร้างบังเกอร์เอาไว้ ปิดกำแพง ตรงนี้เป็นประตู ที่จริงควรสร้างอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อนโอ้เพื่อน ผมว่าเรา เอ่อ มี ตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง ไปครับ มีสักชั้นหนึ่งปุ๊บ
Warning.
เห็นไหม ครับเกมมัน
The base is under attack.
ผมถือว่ามันโอเคนะ มีทั้งการแบบมีภารกิจ Escort แล้วก็มีภารกิจคุ้มกันพื้นที่นะครับ แล้วเรายังต้องมาสร้างแบบ base defense ด้วยนะ ผมถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ยครับ เราสร้างพื้นที่เอาไว้เยอะๆเลย ถ้าฝ่ายตรงข้ามแบบบุกมา เราจะได้มีแบบของเอาไว้กันได้นะ ไปครับ เดี๋ยวผม อืม ช่วงนี้เราเป็น ReGame การช่างกันก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวสร้างกระสุนไว้ตรงนี้สักกระจึงหนึ่ง โอเค เอ่อ อันนี้ผมหมดละ ที่ค้าผมหมดแล้วนะครับ เราออกไปบู๊กันดีกว่า มาครับ ฐานที่เราสร้างเอาไว้เดี๋ยวกำลังจะได้ใช้แล้ว เอ้ย เฮ้ย โอ้ย
Ore deposited.
บ้านตรงนี้แตกเฉย อยากสร้างบังเกอร์ตรงนี้มากเลย ผมว่ายังไงตรงนี้ก็ต้องแตกอะสร้างบังเกอร์ทับไปเลยครับ แตกแน่ๆอะ <laughs> กำแพงแบบบางเท่าแผ่นขนมปังแค่นั้นอ่ะ มันจะไปรอดได้ไงครับ อืม ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้
Or deposited.
สร้างไว้ก่อนครับสร้างไว้ก่อนเรามีเวลาอีกสี่สิบเก้าวินะครับในการสร้างบ้านแปลงเมืองนะ โอเค โหตรงนี้โคตรน่าเป็นห่วงเลยคุณผู้ชมดูแบบกำแพงบางๆ กันที่เดียวเงี้ย โอ้โหหลังฐานนี่มีที่ว่างเยอะมากเลยนะเพื่อน กำแพงอันนี้อันเดียวไหวจริงเหรอเนี่ย เหมือนเพื่อนเราเริ่มยิงกันแล้วนะครับข้างหน้า
Or deposited.
เอ้ยเพื่อนไม่กลับบ้านกันจริงเหรอเนี่ย ผมว่าด้านด้านในแตกแน่ๆเลยผมว่าเราเราไปสร้างบังเกอร์รอไว้ดีกว่าครับ
Warning.
โอ้ย
The base is under attack. Sonar pulse looks good. Arc is green across the board. Expect a lot of bug resistance. Defend yourself.
อืมว่าเราสร้างเอา
Be advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen.
ไว้ มาละมาละ พวกแมลง ที่น่ารังเกียจอารักนิดมันมากันแล้วครับ เราตรวจสอบตรงนี้นิดนึงนะครับว่าพวกแมลงมันจะโผล่มาตรงนี้หรือเปล่า
Warning. The base is under attack.
โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องมาตรงนี้
Warning. The base is under attack.
เพื่อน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  โอเคครับ มีเพื่อนเพื่อนเราเริ่มมากันละ เริ่มเห็นครับว่าแมงตรงนี้มันมาเยอะ
The base is under attack.
ผมจะไม่ออกไปยืนตรงบาริเคดตรงนั้นเด็ดขาด มีโอกาสตายสูงมากครับ เฮ้ยแต่มีเพื่อนเราคนนึงแบบคอยไปซ่อมเลยนะ โอ้ย โดนอะไรยิง
The base is under attack.
ยิงไปครับยิงไปยิงไปยิงไปอย่าหยุดอย่าหยุด สาดกระสุนเข้าไป อย่าหยุดจนกว่าพวกแมลงมันจะตายให้หมด
Arc is at twenty-five percent complete.
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อืมอารังลิ้นหนามต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน โชคดีนะที่เรายังไม่เจอพลาสมาตรงนี้นะครับ โอเค โอเค ตรงอื่นยังโอเคอยู่ใช่ไหม เหมือนตรงนี้เริ่มเบานะครับเราปล่อยเพื่อนสองสามคนตรงนี้จัดการตรงนี้ไปโอ้โห
Is under attack.
นี่ครับพวกพาร์ทมา รีบซ่อมเพื่อนรีบซ่อม รีบซ่อมกำแพงรีบซ่อมกำแพงรีบซ่อมกำแพง รีบซ่อมกำแพงรีบซ่อมกำแพงรีบซ่อมกำแพง โอ้โห อืม พวกพัดมามาพวกพัดมามาพวกพัดมา
The base is under attack. Warning. The base is under attack.
โอ้นั่นไงเพื่อน ฆ่าไอ้พัดมาก่อนฆ่าไอ้พัดมาก่อนไม่งั้นมันเจาะกำแพงเรา อืม อืม
Data collection is reading at fifty percent. Keep that arc standing, Brimstone one.
ยิงมัน สาดไปเลยครับสาดไปโอ้กำแพงแตกกำแพงแตก รีพีท
Warning. The base is under attack.
ซ่อมซ่อมซ่อม โอเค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  โอ้โหฝั่งนี้แตก ฝั่งนี้ก็แตกฝั่งนี้ก็แตก
The base is under attack.
ยิง ยิงยิงดันมันไปดันมันกลับไปดันมันกลับไป โอ้โห โอ้โหอยากซ่อมมากแต่ว่าไม่ได้ไอ้พัดมามันยิงอยู่ ผมเป็นแค่หน่วย support ผมจัดการพัดมาไม่ได้
Warning. The base is under attack.
อืม หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วครับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว
The base is under attack.
เอ้ากำแพงตัวนี้ไปไหนหมด โอเคโอเค ไอ้พัดมายังไม่ตายไอ้พัดมายังไม่ตาย อะไร เพื่อน
Arc is at seventy-five percent. We're almost there, Brimstone one.
ผมผม support ผม support เพื่อนอยู่ผม support เพื่อนอยู่ กลับเข้ามาเพื่อนฟื้นขึ้นมาก่อนโอเคสวย ซ่อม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  อ๋อพัดมามันยิงมา
Is under attack.
โอเคครับแต่กี้ผมปล่อยโดนฮิวไปก่อนนะ
The base is under attack.
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
Attack.
เออเออ ซ่อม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  เราต้องถอยออกมาหน่อยครับไม่งั้นเราโดนพัดมายิงทีเดียวแตกหมดเลย
The base is under attack.
โอ้โหแย่แล้ว ฐานข้างหน้าแตก อืมโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคอุดรอยรั่วอุดรอย รั่ว
Good job, troopers. We are reading the Ark has completed its data collection.
โอเคครับภารกิจเราเสร็จแล้วเราต้อง หนีกันละ
Prepare to pack up and extract.
เราต้องหนีกันแล้วไอ้พลาสมามันยิงมาอีกแล้ว เราต้องรอดูครับว่าอีก
Brimstone one, we have your location.
สิบสามวิเ ครื่องบินจะมาตรงไหน
Stand by for extraction.
อืม ก่อนอื่นเลย โอ้โหเกตพังเกตพังเกตพัง เอาเวน กรรม
This is Vulture one. Move to the designated L Z.
เปิดประตู เปิดประตูเปิดประตู
On the bounce.
อ้าว แย่งกันเปิดประตู โอเควิ่ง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 เพื่อนเครื่องบินอยู่ทางนู้นเครื่องบินอยู่ทางนู้น เอาเอาบังเกอร์ออกบังเกอร์ออกบังเกอร์ออก เพื่อจะได้ไปได้เพื่อจะได้ไปได้เพื่อจะได้ไปได้โอเคครับ เอาบังเกอร์ออกบังเกอร์ออกวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 เพื่อนคุ้มกันคุ้มกัน ไปครับไปครับไปเครื่องบินอยู่ข้างหลังเรา คุ้มกันเพื่อนคุ้มกันเพื่อนคุ้มกันเพื่อน เรามาด้วยกันเราต้องกลับด้วยกัน อืม เพื่อนอย่ายิงหลังเพื่อนอย่ายิงหลังเพื่อนอย่ายิงหลังไปละ อืม วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนต้องการฮิว โอเค ถอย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 มือคุ้มกันให้ โอเคยิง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  ถอยถอยถอยครับยานเหลืออีกสามร้อยเมตรกว่าเราจะไปถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน ไปทางสะพานไม่ง่ายกว่าเหรอ <laughs> โดดเป็นจิงโจ้กันทำไมเนี่ย ไปครับไปไปครับไป เฮ้ยหรือว่าทางนี้มันชันกว่า ก็ไม่นี่นะ โอ้โหเพื่อนบอกว่า shortcut คือทางที่ easy ใช่ไหมครับเนี่ยอย่าโดดสูงนะครับเกมนี้เราโดน damage จากที่สูงได้นะผมเคยโดดมาแล้ว <laughs> เจ็บมาก ไปครับ อืมจะทำอะไรเพื่อนผม อืมอืม ไปครับไปไปครับไปอีกหนึ่งนาทียานจะหนีเราแล้วต้องรีบขึ้นยาน ผมเรียกหุ่นฮิวมาก่อน เป็นหน่วยหมอมาดีอย่างนี้นะครับมีหุ่นช่วยฮิวแบบส่วนตัวนะ ไปครับไปไปครับไป go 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 เราน่าจะรอดแล้วแหละดูจากสภาพ ไปครับไปขึ้นยานกันขึ้นยานกันเพื่อน โอเค
We're leaving in thirty seconds. Get in the ship or be left behind.
อีกสามสิบ วิครับยานจะออกละ go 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 เพื่อน let's go ไปครับ ที่จริงมันไม่ต้องรอสามสิบวิก็ได้ครับ ถ้าแบบทุกคนขึ้นมาบนยานมันเนี่ย ยานมันจะบินออกเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีอยู่ครับ แต่ผมอยากให้ระบบบอกด้วยนะว่าตอนนี้เหลือกี่คนถึงจะชนะ เหลือกี่คนถึงจะแบบหนีได้นะ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอเคครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มันมากๆเลยนะ คือถ้าคุณผู้ชมแบบเป็นแฟนหนังเกมสงครามแมงหมื่นขา ผมแนะนำให้ซื้อเกมนี้มาเล่นครับ คุ้มแน่ๆ โอเคครับ และในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ